ครับสวัสดีครับ หัวหน้าครับบอกหน่อยครับ หัวหน้า
บอกเลยครับ
ป.1 ครับ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ครูครับชื่อครูพี่เด้นะครับจะเรียกว่าพี่เด้หรือเรียกว่าครูเด้ก็ได้นะครับ ก็วันนี้ครูจะมา สอนเรื่องการจัดการกับไฟล์นะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยครูขอทบทวนคาบที่แล้วที่สอนไปหน่อยครับก็คือ การ ตัวเคสของ CPU นะครับมันจะมีอยู่2ปุ่มครับมีปุ่มอะไรบ้างครับยกมือตอบเลยครับ
เปิดครับ
อีกปุ่มหนึ่งครับ
Restart
ให้ เมื่อกี้ใครตอบเมื่อกี้ใครตอบ
ตอบว่า restart
เอาไปคนละเม็ด กูขอเพิ่มอีกเม็ดนึงเดี๋ยวกูคืน
และแบ่งกิน30คน แม่ไม่ให้กินกาแฟ
เรียนกับครูเด้นะครับก็จะถ้าเกิดใครตอบคำถามได้เนี่ยก็จะมีขนมหรือว่าเป็นของให้เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ตอบได้ครับ ก็ แล้วนอกจาก การเปิดเครื่องด้วยปุ่มเปิดแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพื้นฐานจะมีพื้นฐานก็คือการคลิกเมาส์ครับมันจะมีอยู่3รูปแบบครับมีใครตอบบ้างครับ มีใครจะตอบไหม
คลิกซ้ายคลิกขวาครับ
แล้วอะไรอีกอย่างหนึ่ง
กลางเลือด
เลื่อนครับเลื่อนครับ
scroll เมาส์
scroll เมาส์ครับ
ครับถูกครับ
หมุนตัวลูกกิ้ง
ครับ
ให้ตอบนะเพราะว่าหนูเอ็มไม่ได้ยกมือ
เอารอแต่ยกไอ้นั่นนะ ยก
อันนี้เราก็ทบทวนอันเก่ามาแล้วนะครับก็วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการจัดการกับไฟล์ครับ ก็การจัดการกับไฟล์ครับมันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่จัดการกับไฟล์เนี่ยจะเห็นไหมครับหน้าจอเนี่ยมันจะค่อนข้างรกมาก ก็มันทำให้ดูเวลาหาของหาอะไรเงี้ยลำบากหรือว่าจะเป็นการคัดลอกไฟล์เวลาเราเห็น งานของเพื่อนหรืออะไรดีๆเนี่ยครับเราต้องการจะแบบเอาเซฟเก็บไว้ดูเนี่ยเราก็สามารถคัดลอกเพื่อมาดูในภายหลังได้ครับหรือว่าจะเป็นการ ย้ายจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งครับแบบว่าเราจะเคลื่อนย้ายจากคอมเครื่องนี้ไปเครื่องนี้ครับมันจะมีวิธีการทำอย่างไรบ้างครับ ก็เดี๋ยวลองไปดูเลยนะครับ ขั้นแรกก่อนนะครับอันนี้ครูขออนุญาตนั่งสอนนะครับ มีใครไม่เห็นเมาส์บ้างไหมครับเนี่ยครับหมุนๆอยู่
ไม่อยู่ครับไม่เห็นครับ
ครับ ก็อย่างแรกครับเรากด คลิกขวาครับขึ้นมาตรงที่ว่างๆครับอย่าไปกดคลิกตรงที่มันมีไฟล์อยู่ครับแล้วก็เลือกไปที่ new ครับแล้วก็โฟลเดอร์ อันเนี้ยจะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาก่อนครับเพื่อที่จะเป็นเหมือน เป็นแฟ้มที่เอาไว้เก็บข้อมูลครับมันจะได้เป็นระเบียบครับเนี่ยพอกดสร้างปุ๊บมันก็จะมีชื่อขึ้นมาครับให้เราสามารถเปลี่ยนได้เลยพิมพ์เพื่อเปลี่ยนได้เลยครับ เราก็ตั้งอันนี้เราตั้งไปมั่วๆก่อนนะครับ พอได้มาโฟลเดอร์นึงแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นการ ย้ายไฟล์ครับเรามีไฟล์เนี่ยเราเห็นมันอันนี้มันรกมากอันนี้ครูก็จะเอาในส่วนกลมๆ5เนี่ย เอามาลากใส่ไปในก้อนนี้ครับแต่ว่า อันนี้ขั้นแรกวิธีการแรกครับเราลากเมาส์ก่อนครับลากคลุมให้ครบ จากนั้นเราก็ลากเนี่ยใช้เมาส์เนี่ยลากเข้าไปในโฟลเดอร์นี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นการย้ายไฟล์ เดี๋ยวเราปล่อยเมาส์ เนี่ยครับไม่เชื่อลองกดเข้าไปดูมันก็จะมี ของที่เราย้ายไว้ ส่วนแบบที่2ครับบางทีเราลากไม่สะดวกลากครับ เราก็คลุมดำอันที่เราต้องการครับ จากนั้นคลิกขวาครับ แล้วก็ กดนี่ครับ CUT ครับคัด มันจะอยู่อันที่4ครับถ้าเป็น Windows 10กดคัดเข้าไปเราจะเห็นว่าเวลาคัดสำเร็จแล้วอ่ะตัว งานของเราเนี่ยมันจะเป็นสี ชืดๆจางๆนะครับแล้วเราก็ไปในจุดที่เราต้องการได้เลยงั้นครูจะคัดลอกใส่โฟลเดอร์นี้นะครับ เนี่ยแล้วเราก็กด ในหน้าของโฟลเดอร์นั้นๆครับ กดตรงที่ว่างๆแล้วก็กดคลิกขวาครับแล้วกด PASTE ครับ ก็คือ paste มันก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วครับ แล้วก็ สมมุติว่าเรา อยากจะคัดลอกไฟล์ครับแบบว่าอันนี้คือเป็นการย้ายมันก็จะหายไปอันเก่าโฟลเดอร์เก่าที่เปิดเนี่ยมันก็จะว่าง แต่ว่าถ้าเกิดบางคนเนี่ยอยากจะให้มันมี2อันครับก็กด ที่ตัวไฟล์ที่ต้องการครับคลิกขวา แล้วกด Copy ครับมันก็จะอยู่ใกล้ๆกับคัดเลยครับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมครับก็คลิกขวาแล้วก็ paste ลงมา อย่างนี้เราเห็นครับชื่อไฟล์เนี่ยมันจะค่อนข้างยาวหรือไม่ถูกใจเราเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนชื่อไฟล์ได้นะครับโดยการกด คลิกขวาครับแล้วก็ rename ครับ เนี่ยมันก็จะเป็นคลุมดำนี้ขึ้นมาให้เราพิมพ์ชื่อใหม่ที่เราต้องการไปได้เลยนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังนะครับมันก็จะมีตัวอักษรที่ เราไม่สามารถใช้เป็นชื่อ ของไฟล์นั้นๆได้นะครับ อันนี้ในเอกสารเนี่ย ครูได้ใช้เวทมนต์ในการเสกมาทุกที่หน้าของทุกคนแล้วนะครับไม่เชื่อลองดูนะครับมันจะมีเอกสารอยู่ที่บนโต๊ะของทุกคน
โอ้
มาไงอ่ะ
มาวางไว้ ไม่งงเลยอ่ะ โตมาก
นั่นแหละครับมันก็จะมีเขียนไว้เลยว่าตัวอักษรใดที่ไม่สามารถตั้งชื่อไฟล์ได้ครับอันนั้นอ่ะเดี๋ยวครูจะลองใช้ดูแล้วครับแล้วเรากดตัวดอกจันเห็นไหมครับมันจะขึ้นเตือนว่าเลยไม่สามารถมันจะขึ้นเตือนว่าเราไม่สามารถใช้ ตัวอักษรนั้นได้ครับ และอันสุดท้ายครับเป็นการเข้าถึงแบบเร่งด่วนครับ ก็คือภาษาหรือจะเรียกสั้นๆว่าการสร้าง shortcut ครับ ซึ่งการ shortcut เนี่ยก็ทำคล้ายๆวิธีการอย่างอื่นนะครับแต่ก็คือเริ่มจากการกดคลิกขวา เราจะลองเอาตัวอย่างนี้ครับเครื่องหมายตกใจนะครับเป็นไฟล์หนึ่งคลิกขวาครับจะเห็นเยอะแยะไปหมดเลยครับยังไม่ต้องสนใจครับเราหาคำว่า send to นะครับ send to ครับ เนี่ยก็เอาเมาส์อันนี้ไม่ต้องคลิกนะแค่เอาเมาส์ไปวางมันก็จะมีเมนูย่อยขึ้นมาอีกหลายอันครับ เลือกอันที่3ครับ desktop เนี่ยกดปุ๊บ มันก็จะมีเห็นครับในหน้าจอมันจะมีเป็นตัว ไฟล์อันใหม่ขึ้นมา ซึ่งเราสามารถเข้า ตัวไฟล์เนี่ยผ่านทางหน้าจอได้เลยครับโดยที่มันไม่ได้คัดลอกหรือว่าเคลื่อนย้ายครับ นะเดี๋ยวครูจะลองเข้าให้ดูนะครับ เนี่ยอันนี้คือไฟล์ที่เมื่อกี้ครูสร้างการเข้าถึงแบบเร่งด่วนไว้ครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่ครูสอนไปจะเป็นวิธีการแบบว่าค่อนข้างจะยืดยาวสักเล็กน้อยครับแต่ว่ามันจะมีเป็นทางลัดของ นักเรียนที่อยากจะทำแบบกดเร็วๆครับ ให้เรามองที่ ตัวแป้นพิมพ์นะครับเดี๋ยวครูจะเอาไปให้ดูครับ เนี่ย ในมุมซ้ายล่างนะครับของตัวแป้นพิมพ์เนี่ยครับ มันจะมีปุ่ม CTRL ครับเป็นปุ่มซ้ายล่างสุดเลยซึ่งคีย์บอร์ดทุกคนมันก็จะมีหมดนะครับ นี่หัวหน้าห้องเห็นปะมัวแต่ดูอะไรเนี่ย นี่ปุ่ม control นะ
เห็นครับครูระวังโดนเตะปากนะ
มีใครเห็นเปล่า เห็นนะอ่ะ นี่ปุ่มนี้
อ๋อครับผม ขอบคุณครับครู
ปุ่ม control มีไว้ทำไม ก็ เราให้เรากดปุ่ม control ค้างครับใช้นิ้วก้อยครับมือซ้ายครับยกมือซ้ายขึ้นมาหน่อยครับ ครับใช้มือซ้ายนะครับใช้นิ้วก้อยมือซ้ายนะกดค้างเข้าไปแล้วก็ตัว C ครับคิดว่านักเรียนคงจะรู้แล้วนะว่าตัว C ตรงไหนกดตัว C ปึ๊บอันนี้จะเป็นการคัดลอกไฟล์ครับเดี๋ยวครูจะลองกดให้ดูนะครับ อันนี้ครูกด Ctrl ปึ๊บตัว C ตอนแรกเราก็จะไม่เห็นอะไรนะว่า ไฟล์เรามาเปลี่ยนแปลงอะไรเพราะว่าเรายังไม่ได้กดวางครับเราก็ทำตามขั้นตอนเดิมว่าเราไปที่โฟลเดอร์ที่เราต้องการจะวางแล้วก็คลิกที่โฟลเดอร์นั้นๆครับแล้วกดตัว Ctrl เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดตัว V มันก็จะเป็นไฟล์มันถูกคัดลอกมาครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์ลัดนะครับที่จริงคีย์ลัดเนี่ยมันมีหลายปุ่มมากๆบนระบบปฏิบัติการ Windows นะครับแต่นี่ครูยกตัวอย่างมาแค่อันนึงครับและที่เหลือเนี่ย ก็ ไว้ศึกษาต่อกันนะครับ ต่อไปครับจะเป็นการ ดูไฟล์ครับ การดูไฟล์เนี่ยให้เราสังเกตที่ มุมขวาเกือบบนสุดนะครับมันจะมีคำว่า view
อยากสระผมอ่ะ
เรากด view เนี่ยตอนแรกอ่ะเดิมทีคอมพิวเตอร์มันก็จะเป็นอยู่ในส่วนของคำว่า detail คือตรงนี้ ไอ้ตรง detail เนี่ยมันก็จะบอกอะไรหลายอย่างมากก็คือชื่อ วันที่แล้วก็ประเภทของไฟล์แล้วก็ขนาดของไฟล์ อันนี้เราจะมาลองดูแบบการวิวแบบอย่างแรกนะครับก็คือ extra large icon ครับก็คือเนี่ยไว้เหมาะมันเหมาะมากกับการที่เราจะดูรูปครับเพราะว่ามันทำให้เรา เห็นรูปขนาดใหญ่ครับถ้าเราใช้ detail แบบเมื่อกี้มันจะไม่เห็นรูปเลยเราจะเห็นเป็นแค่ไฟล์ก้อนๆมาก้อนหนึ่ง ถ้าเกิดเป็น extra large icon ก็จะเป็นรูปใหญ่ครับ มันจะมี extra large icon ครับแล้วก็ large icon ก็จะเล็กลงมาหน่อยแล้วก็จะเป็น medium icon medium icon เนี่ยก็คือจะเป็นไอคอนจิ๋วๆเล็กๆออกมา small icon ก็คือคล้ายๆกับ detail ครับแต่ว่ามันจะไม่มีรายละเอียดบอกชัดเจนครับ
เป็นคนที่ยิ้มยากมากเลยดิ
แล้วก็ อีกอย่างนึงนะครับอันนี้คือ เดิมทีคอมพิวเตอร์เราเนี่ยเวลามันเห็นไฟล์แรกนะครับ มันจะเรียงตามลำดับครับซึ่งแต่ละลำดับเนี่ยมันจะมีความสำคัญของมันอยู่ ซึ่งความสำคัญเนี่ยจะอยู่ในใบงานไม่ใบงานใบความรู้ที่ให้ไปครับ ซึ่งโดยตอนแรกเนี่ยเครื่องหมายตกใจเนี่ยถือว่าเป็นลำดับความสำคัญที่สูงที่สุดถามว่าลำดับความสำคัญเนี่ยมีไว้ทำอะไร ก็คือ มันจะแสดงผลขึ้นเป็นตัวแรกครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเรามีไฟล์อะไรที่สำคัญสำคัญมากอะไรเงี้ยครับแล้วเรากลัวว่ามันไปเซฟกับอันอื่นแล้วมันจะหายไปหรือว่าโดนอันอื่นกลบทิ้งไปเราก็แค่เปลี่ยนชื่อไฟล์ครับแล้วก็ตั้งเครื่องหมายตกใจไว้ข้างบนครับมันทำให้ไฟล์นั้นจะถูกแสดงขึ้นเป็นอันแรกเสมอครับ โดยลำดับความสำคัญนะครับมันก็จะมีเรียงต่อๆไปก็เป็นพวกเครื่องหมายตกใจครับวงเล็บแล้วก็เครื่องหมายลบแล้วก็วงเล็บก้ามปูครับแล้วก็จะเป็นพวก ตัวเลข แล้วก็จะเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษครับ แล้วก็จะเป็นตัวอักษรภาษาไทย ซึ่งสมมุติถ้าเราตั้งชื่อเป็นภาษาไทยเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะอยู่ท้ายๆเกือบสุดเลยเพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันเป็นความสำคัญมันน้อยถ้าเทียบกับตัวอื่นครับ อันนี้ครูก็จะมีคำถามมาถามนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราต้องการที่จะ ดูรูปเนี่ยแบบต้องการให้เห็นรูปครับเราควรจะเลือกวิวแบบไหนครับ เอามือจับหูครับ เอามือจับหูทุกคนครับ ครั้งนี้แป๊บนึงเดี๋ยวครูดูก่อนว่าครูมีอะไรอยู่ในกระเป๋าบ้าง อ่ะ ก็ หนึ่งสองยกอ่ะทีละภพโกงอ่ะทีละภพโดนตัดสิทธิ์ หนึ่งสองยกครับ โอ้โหยกกันเร็วเหลือเกินขอใหม่อีกรอบครับเอามือจับหูครับ ไม่เปลี่ยนครับเอามือจับก้นครับจับก้นอย่าไปจับก้นเพื่อนผู้หญิงนะครับ <laughs> เอาหนึ่งสองยกครับ ผมเห็น เฟรม เลือกแบบไหนดีครับ extra large ครับ หรือ large อันไหนครับ ใช่ครับถูกครับเพราะเราก็จะเห็นรูป เห็นไหมว่ารูปมันจะเห็นอย่างนี้แล้วเราจะเห็นได้ค่อนข้างเยอะนะครับมารับของรางวัลไป
ใจดีไม่ได้
นะ เนื่องจากของเราครูมีจำกัดครูเลยต้องแบ่งครับเอาไปทิชชู่แผ่นหนึ่งครับ เอาไว้ซับ <coughs> เอาไว้ซับน้ำตาครับ อ้าวกุญแจรถหาย ปากกาอะไรกัน คำถามที่สองนะครับ ก็คือ ตัวอักษรใดไม่สามารถใช้ตั้งชื่อไฟล์ได้ครับใน กระดาษวิเศษมีคำตอบอยู่ครับ มีใคร ใครพร้อมนะครับเอามือจับก้นครับ ก้นตัวเองเอาไว้ครับ หนึ่งสองยกครับ
ให้ยกก้นหรือให้ยกมือ ให้ยกก้นหรือให้ยกมืออ่ะ
น้องมิวครับน้องมิว มาถาม ครับถูกครับ สักครู่นะครับ
มันทิชชู่แผ่นที่สอง
อันนี้เป็นปากกานะครับ
ยืมใครมา
ไม่ ของครูเองครูเตรียมมาแจกครับ ยัง คำถามก็จบกันเอาเท่านี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆครับก็ปรบมือให้2คนที่ตอบได้หน่อยครับ <laughs> ก็ สรุปนะครับเกี่ยวกับการจัดการไฟล์ครับมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบครับจะมีการทั้งการ คัดลอก การเคลื่อนย้ายการเปลี่ยนชื่อไฟล์ครับหรือว่าเราจะสร้างการเข้าถึงแบบเร่งด่วนครับได้ง่ายๆครับโดยส่วนมากก็จะใช้ผ่านทางคลิกขวาครับแล้วเราก็หาเมนูที่เราต้องการครับ ซึ่งเมนูพวกนี้เรากดไปเหอะครับบางทีไม่ต้องกลัวว่าเราจะกดผิดครับมันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอยู่แล้ว แล้วก็ในการ วิวครับ การปฏิบัติจริงสำคัญกว่าการที่จะมานั่งฟังครูครับดังนั้น สิ่งที่นักเรียนควรทำคือ กลับไปศึกษาครับไม่ว่าสมมติถ้าบ้านไม่มีคอมเนี่ยนักเรียนสามารถมาขอครูดูขอครูใช้งานได้นะครับ เพราะว่าการเนี่ยวิวไฟล์เงี้ยบางทีเราเองก็จำได้ไม่หมดหรอกครับว่าแบบไหนมันดูยังไงบ้างครับเราก็สามารถ กลับไปศึกษาดูที่บ้าน ครับหรือว่าก็มาขอครูใช้งานครับ ครับจบแล้วครับ
ครูเดชาวุฒิเอ้ยไม่ใช่นะคะครูอินทัศน์ มองทีไรได้ว่าอาจารย์เดชาวุฒิมายืนสอนอยู่ทุกทีเลยนะคะ โอเค ของอินทัศน์นะคะ หนูเดินทางสายกลางอ่ะเกือบเบ้ไปทางซ้ายด้วยซ้ำเลข5มาอยู่ทางขวานะคะส่วนใหญ่จะ3นะคะ3อะไรบ้างเพราะว่าจริงๆตอนเริ่ม ทบทวนด้วยคำถามเนี่ยนะคะตรงนี้การเกริ่นนำก็สามารถใช้การทบทวนได้เป็นทักษะหนึ่งที่ใช้ได้แต่ว่า มันจะมีบางช่วงที่หนูยกตัวอย่างด้วยตอนช่วงที่เกริ่นนะคะน่าจะเป็นตัวอย่างที่มันใกล้ตัวผู้เรียนมากกว่านี้มันจะง่ายขึ้นอารมณ์ตอนนั่งเรียนกับครูอินทัศน์เนี่ยอาจารย์มองว่ามันน่าจะเหมือนสอนเด็กมัธยมศึกษาปีที่1มากกว่าสอนประถมศึกษาปีที่1เนาะ หนูที่ไปลงฝึกสอนเนี่ยหนูลงระดับชั้นไหน
ลงประถมหมดเลย
ปรับยังไงดีนะคะหนูอย่าลืมว่าเด็ก ประถมกับความรู้พื้นฐานของหนูมันต่างมันไกลกันมากนะคะเพราะฉะนั้นหนูต้องคิดว่าเด็กไม่รู้ เด็กไม่รู้จะทำไงให้เด็กรู้ในสิ่งที่เรารู้โดยง่ายที่สุดอะนะคะเด็กประถมสีสันรูปภาพ กิจกรรมเกม อะไรทั้งหลายบัตรคำแบบฝึกหัดใบงานที่ออกมาง่ายๆจะช่วยให้เขาเข้าใจเนื้อหาที่เราต้องการสอนมากกว่าการที่เราบรรยายส่วนใหญ่ของเราจะเป็นการบรรยายเรื่อยๆแล้วก็บรรยายด้วยการพูดซะมากกว่า นะคะต้องขยันหาสื่อนะถ้าลงไปเป็นครูประถมจริงๆถ้าแบบนี้เนี่ยเด็กเหวอแน่เลยนะคะแล้วสุดท้ายหนูจะเหนื่อยเปล่าเพราะว่าอุตส่าห์สอนอุตส่าห์ใช้พลังการบรรยายเนี่ยมันจะใช้พลังเยอะมากแต่ได้ผลตอบรับกลับมาสวนทางกันนะคือน้อยมาก สู้เหนื่อยคิดกิจกรรมก่อนเข้าห้องเรียนมาให้เป๊ะเลยแล้วมาถึงรันกิจกรรมอย่างเดียวแต่กิจกรรมนั้นต้องแฝงความรู้ให้เด็กได้โดยที่เขาเรียกภาษาอังกฤษว่า play and learn นะก็คือแฝงการเล่น แฝงความรู้ไปในการเล่นน่ะในการเรียนน่ะแล้วมันจะสนุก นะคะ นั่งไปเอ้ยนึกว่าเด็กม.1 นะคะ ปรับตัวเองนะหนูลงประถมเนี่ยอาจารย์เป็นห่วงเด็กมากเลยนะคะแต่ถ้าหนูลงมัธยมนี่ไม่น่าห่วงเพราะว่าลีลาการสอนเขาเนี่ยกับเด็กโตเขาได้นะคะแล้วก็ เรื่องจังหวะจากคนในการพูดของหนูดีอยู่นะคะแต่นี่แหละปัญหาคือเนื้อหาที่การนำเสนอการอธิบายเนื้อหาของหนูอะนะคะ แล้วก็สื่อที่ใช้หนูใช้อะไรบ้างนะคะเมื่อกี้ที่เห็น
ผมใช้คอมพิวเตอร์เป็นการสาธิตให้ดู
แล้วก็มีคีย์บอร์ดอาจารย์เห็นแล้วเรื่องของการแก้ปัญหาของหนูก็คือถือคีย์บอร์ดไปให้ผู้เรียนดูนะคะแต่ที่มันเป็นปัญหาหนักกว่านั้นก็คือณกระบวนการสอนของหนูเนี่ย หนูเลือกเนื้อหาเป็นเชิงการสาธิตในแผนก็เขียนการสาธิตแต่ สาธิตแล้วผ่านเลยผ่านเลยผ่านเลยในแต่ละเรื่องที่หนูพูดใช่ไหมคะแล้วสุดท้ายก็ค่อยมาตอนท้ายนิดเดียวเองในการที่จะมา recheck ผู้เรียนก็คือมาดูว่าผู้เรียนเข้าใจไหมด้วยการถามคำถามนิดหน่อยซึ่งมันผ่านไปหลายเรื่องมากแล้วแล้วเด็กเล็กเรายิ่งต้องทบทวนเขาอยู่บ่อยๆนะคะสาธิตในที่นี้หนู สมมุติเหตุการณ์ว่าเป็นห้องคอมพิวเตอร์เหรอคะใช่ไหม
ก็ตอนแรกคิดไว้อย่างนั้นครับในแผนนะคิดไว้ว่าจะเป็นในห้องคอมแต่ว่าตอนเห็นครูบอกว่าก็เลยผมก็เลยเอาตรงคิดว่าเป็นในห้องคอมก่อนตอนแรกกะจะให้เด็กเปิดเครื่องอะไรอย่างนี้ด้วยครับ
จริงๆถ้าเจอแบบนี้จริงๆแล้วสมมุติว่าเราลงไปโรงเรียนหนูเตรียมแผนนี้มาสมมติลงไปโรงเรียนวันนั้นคอมเจ๊งไฟดับอะไรก็ว่าไปนะแต่ไฟโน้ตบุ๊กครูยังได้สมมุติครูยังสามารถที่จะเปิดโน้ตบุ๊กให้เด็กดูได้ครูสาธิตด้วยการบรรยายพูดไปก่อนแล้วก็พอเสร็จหนึ่งเรื่องนะคะ เราเรียกเด็กมาทำ เสร็จหนึ่งเรื่องย่อยๆอ่ะเรียกเด็กมาทำสุ่มมาสัก 2-3 คน 2-3 คนอันนี้จะเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของเด็กได้ว่าสิ่งที่เราพูดไปเด็กเข้าใจไหมนะคะอย่าโซโล่ยาวจนจบแล้วก็พอจบปุ๊บสุ่มถามซึ่งเด็กสัดส่วนหนูไม่ถึง 10% ด้วยซ้ำที่หนูเรียกเด็กมาตอบแบบรวมๆเมื่อกี้นะคะแล้วก็การกระตุ้นผู้เรียนมันยังไม่ได้เพราะหนูอาศัยการพูดที่ลากยาวเกินไป นะคะโดนหนักๆมีเต็มยังมีให้เต็มอยู่หนึ่งอย่างนะคะก็คือเรื่องของ เวลาที่เหมาะสมนอกนั้น3มี4แล้วก็ไปถึง2ก็มี นะคะปรับปรุงนะมีโอกาสให้ลองไปฝึกกับเด็กจริงๆแล้วหนูจะรู้ว่าสิ่งที่อาจารย์แนะนำไปวันนี้ ตัวเราไม่แน่ตอนฝึกเต็มรูปหนูอาจจะต้องถ้าหนูปรับตัวเองไม่ได้หนูต้องขึ้นไปมัธยมนะคะแล้วหนูจะมีความสุขเด็กผู้เรียนของหนูก็จะมีความสุขด้วยนะคะโอเคขอเสียงปรบมือให้อินทัศน์ค่ะ นี่ค่ะ อินทัศน์รวม